สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับยูนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเราอยู่ที่ สนองโซแคร์นะคะ ก็
ไปไหนคะ
ไม่ระวังรถนะคะเมื่อกี้ที่
ต้องระวังรถ โอเคคุณจะพาไปไหนคะ
อันนี้ก็จะพาไป
สวนตรงนู้นเหรอคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าชื่ออะไร
สวนตรงนั้นค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะไปเลย อันนี้นะคะก็
ตัวอะไรเกาะหัวคะตัวอะไรเกาะหัว
เลย
อ่ะ
เออ
อันนี้เป็นอะไรลูก
ถ้าบอกไม่กดคอเลย
สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ เช่าได้ ก็อันนี้คือวิธีการ ต้องเช่าผ่านแอป
อันนี้สปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่มีสปอนเซอร์นะคะถ้าอยากได้สปอนเซอร์ก็เข้าได้นะเราเล่นเราเล่นนะเราเล่นเราเล่นอาโลเลโลเล
นี่ตัวนี้ แล้วนี้คุณไปไหนมาคะ
ไปเรียน ประเด็นก็เยอะ
ไหนมามือ อ๋อวาดรูปอะไรคะวันนี้
ว่าทุกคน
วาดรูปคน
วัน
เออ
พ่อ
เออชอบไหมอ่ะศิลปะ
เข้ากัน
โอเคแล้วก็กำลังเดินไปเรื่อยโอ้ตรงนี้ตึกสวยจังเลยคุณ เนี่ย เนี่ยลูกดูดิ
โอ้
เนาะ มองซ้ายมองขวา โอเค อุ๊ยตกใจ เออแต่นะจ๊ะ โอเคค่ะ
ก็
นี่ก็
ค่ะ
เนี่ยค่ะศาลเจ้าตรงนี้ค่ะ อุ้ยตรงนู้นก็สวยตรงนู้นนะ โอเค โอเคค่ะ อ้าว เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ
เราจะไปที่เราแบบสีกันค่ะ
ใกล้ที่เรียนศิลปะของคุณมากเลย เขาชื่อว่า ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรลูก
อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โอเค
ชื่อยาวมากเลย
โอเค ทางนี้ลูก ทางเข้าทางนี้ลูก ทางเข้าทางนี้ อันนี้ก็จะทางเข้าสวนเป็นไง
อุ้ยหมด
เป็นไง
โห
อ้าวคุณอยากไปตรงไหน
อยากกินไส้กรอกที่แม่ซื้อมา
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกินข้างในมันจะเป็น
เขาก็กินกันกันก็กินอุ้ยไม่หวาน
มีอะไรนะคะ
หรอ
หมา น้องน่ารัก แต่ต้องให้ ต้องให้ พี่เขาอนุญาตให้เราเล่นเราถึงจะเล่นได้ ข้างในตรงนี้จะเป็นลานเลยลูก เป็นไงคะ เราเดินเข้าไปข้างในดีกว่า
อยากขึ้นไปตรงนี้อยากขึ้นไปตรงนี้
เดี๋ยวไปเดินเลยลูก เดี๋ยวต้นไม้ตาย เดี๋ยวต้นหญ้าเขาตาย
เลือกขึ้นแบบ อาจจะถือกล้องสั่นหน่อยนะคะ ชิปอึ๊บค่อยๆเดิน
ต้นไม้เนี่ยเหมือนต้นไม้เปลี่ยนสีเลย นี่มีแฟนให้ท่านผู้ชมดู
นะ
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเลย
บอก
อ่า
นั่งนี่ขี้เกียจเดินเยอะ
นิดเดียว
ไม่ได้ขี้เกียจสิมัน
นี่
คนตรงนี้เยอะ
ตรงนี้มันก็จะมีไอไอแดดหน่อย
โอ้สวยใช้ได้เลย
สวยไหมคะสวยเนาะ นี่ก็มีต้นไม้ทรงปลูกนะ สมเด็จต่างๆแต่เราพี่เขามาถ่ายรูปรับปริญญาเห็นปะ
ไม่เห็น
สวยไหม
ไม่เห็นนะอ๋อเห็นแล้ว
นู่นไหมใส่ชุดคุยสีดำ
นั่งไหนคะ
นั่งพื้นเลยดูอยากนั่งไหนได้
นั่งใกล้นี้ได้ไหม
ไอ้ต้นนี้ต้นนี้ขอใครใครปลูกคะเนี่ยต้นอะไรชื่อต้นอะไร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ใช่ตรง
สยามบรม ราชกุมารีทรงปลูก
ใช่ มันปลูกวันไหนคะ
กูบ โอ้ยกู ปลูก วันที่ ยี่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบวิโตเร็วจัง
โอเค
สี่ปีเอ้ยห้าปี
ใช่ค่ะ เอาไปต่อเดี๋ยวเราไปหาที่
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะโอ๊ย
โอเคค่ะ
นี่ค่ะก็ต่อไปคุณผู้ชมผมมาร่มมาเลยดูร่มมากเลยนะคะไปตามมา
มีเสบียงอะไรมาบ้างคะ
นี่ค่ะแล้วก็เป็นน้ำน้ำแบบกะทิและโ
โอเคจ้ะ
มันแอะ
เปิดได้ไหมคะ
ได้ละ
โอเคค่ะไม่ค่อยได้เปิด เริ่มหัดเปิดน้ำเอง
ที่วาง
พี่เขามาถ่ายรูปกันเต็มเลย
นี่ค่ะแล้วก็
ค่ะซึ่งจริงๆกินมากไม่ดีนะนะวันนี้วันพิเศษแล้วกัน
พิเศษ
จ้ะเอาซอสไหมคะซอส แกะเป็นไหมคะ
อ่า
แกะไม่เป็นเดี๋ยวแม่แกะให้
เลย
โอเคมันก็รสชาติอยู่แล้วลูก แม่เพิ่งมาค้นพบสวนนี้นะคะเพิ่งได้รู้จักเป็นที่โล่งๆที่หนึ่งในกรุงเทพเลยใหญ่มากนะคะเด็กๆก็มาทำกิจกรรมกัน ยิ่งตอนเย็นคนยิ่งเยอะวันนั้นวันนั้นแม่เดินมาคนเยอะมากแม่ยังใส่แมส อืม นี่เราก็นั่งไปเลยนะคะกับพื้น
บรรยากาศกับยังไม่ให้แม่เทียบไส้กรอกอันนี้กับบรรยากาศอะไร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 สุดกัน
ทำไมลูก เดินกันต่อไหมคะ อ้าวอ้าวอ้าว ตอนนี้กี่โมงอ่ะอิงบุญลูก
เอ่ม บ่าย
บ่ายเท่าไหร่คะ
บ่าย
สิบหก
สี่โมง
ใช่แดดสวยมากเนาะเนี่ยเนี่ยถ่ายรูปกำลังสวยเลย
สาวกี่ปีหน่อย
แดดกำลังสวย นะ เราจะขึ้นไปบนนู้นกันนะคะ ไปดูว่าวิวสวยไหม โอเค เด็กคนนี้โหดมากเลย กินหมี
หลายตัวด้วย
อะไรนะ
หลายตัว
กินหมีหลายตัว
หมีมีสี <laughs>
ไหนคะ มันติดกันเหรอ อืม
สีเขียว
สีเขียว โอเค
สีเขียวเลย
สีเขียวอร่อย บุญชอบสีอะไรที่สุดลูก
ไม่รู้ <laughs> รสชาติมันก็คล้ายกันแต่ถ้าเป็น
อืม
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
สีส้ม
นี่คือ ยาสีส้ม
แม่สงสัยว่าแบบ เหมือนใบไม้มันเปลี่ยนสีจริงๆอ่ะ ไม่รู้มันต้นอะไร
สามสองหนึ่งไป
อ่า
อันนี้นะคะถ้าใครมาที่นี่นะคะ ต้องอย่าลืมตามหากระต่าย
หึ มีกระต่ายด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะตรงนี้
อันไหนคะ อุ๊ย
นี่ค่ะ
กระต่าย ใส่ถืออะไร
กระตุ้ย
กระตุยถือดอกไม้นะคะ โอ้โห
สีต้องไปเหมือนมันสูงอะแม่ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะคะ
เดี๋ยวถ่ายติดขาเลย
ค่ะ มุมนี้นะคะ เขาว่าเป็นมุมที่ต้องมาถ่ายนะคะ
ขาแล้วดู ดูขา
ขานะคะ
before and after
<laughs> ขาก็จะเกร็งๆนิดนึงนะคะ โอเค อาหารมาหน่อยค่ะ โอเคค่ะ
ถ่ายยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะ สวยนะคะ คนเริ่มมากันเยอะเลย
อยากลองยืนขึ้นอ่ะ
ฮะ ยืนไหนลูกไม่เอาเดี๋ยวตก no no no
ไม่ไม่ไม่ ไม่แดง
อ๋อ แค่นั้นเนาะ โอเค
ไม่ไม่ไม่
อย่างเงี้ยเหรอคะ โอเคค่ะ แล้วไงต่อคะ
เรียนจบไปแล้วนะคะ คลิป คลิปอะไร <laughs> ไม่ใช่ชื่อ คลิปอะไรคะ
คลิปพา
คลิปพา
พาอะไรดี พา พาเดินเล่น
พาพา
ให้มาดู
พาหมา
พาหมา
พาหมาไปเดินเล่น
พาหมาอิงบุญ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะ
<laughs> พาอะไร
เดี๋ยว
พาอะไร พาผู้ชมไปไหนมาคะ
ไปอุทยานร้อยปีอะค่ะ
ค่ะ อุทยานร้อยปี
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม
ค่ะ
กดไลค์เฮ้ยมันเหมือนตอนจากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้อิงบุญด้วย
ค่ะ อย่าลืมมาตามหาอะไรลูก <laughs> ตามหากระต่ายนะคะ โอเค ตามหากระต่ายแล้วถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะคะ
นี่ ค่ะ ส่งมา ใครเจอแล้วส่งมา คอมเมนต์มา
ส่งมาอ่า ใครเจอกระต่าย
ถ้าใครไม่เจอ ถ้าใครไม่เจอ ขอให้อปัจชัย
<laughs>
อายคนด้วย
อ่า ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อืม I can see in the TikTok, um, the TikToker is like uh speak speak like this, and this is a higher higher age and uh, fire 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 milk.
อือฮึ
It's very delicious. I I I don't know it's delicious. I don't know because I I ยังไม่เคย <laughs> Okay.
I never tried.
I I I never I I can I can never try this. That's all.
<laughs> Okay. What? <laughs>
<laughs>
What?